อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มาดูกันค่ะ ไพ่แปดเหรียญหัวตั้งนะคะ คุณกำลังจะมีเงินก้อนโตเข้ามาในบัญชีค่ะ เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ ที่ตั้งใจเพียรพยายามทำงานหนักทำให้ได้เงินก้อนนี้มาค่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะว่าจะมากน้อยแค่ไหน ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ค่อยดีก็ได้หลักพันหลักหมื่นนะคะ ถ้าพื้นดวงเดิมดีมากก็ได้เป็นหลักแสนหลักล้าน หรืออาจจะเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านก็ได้ค่ะแต่ว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้มีโอกาสจะได้เงินเยอะๆทุกคนนะคะ ถ้าเรานะคะรับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าใช่เป็นพลังงานที่จูนเข้าได้แล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าใครนะคะมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณ คุณก็แชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีก กดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์จะกลับมาพบกับทุกๆคนอีกนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าอยากดูดวงก็ ติดต่อเข้ามาจากข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ และอาจารย์มีสอนโหราศาสตร์ฟรีนะคะ ทั้งโหราศาสตร์ไทยราศีจักร โหราศาสตร์ยูเรเนียน ไพ่ยิปซีเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะ แล้วก็ศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย นักเรียนเพียงคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาเข้ากลุ่มเรียนฟรีได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเรียนแบบเนื้อหาเจาะลึกนะคะ จะมีกลุ่มให้เข้าเรียนค่าเข้าเรียนแค่ห้าสิบเก้าเท่านั้นนะคะ ถูกที่สุดในประเทศไทยไม่มีเก็บนอกเหนือจากนั้นแล้ว และมีตำราให้เพียบเลยค่ะ